สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Manga World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราก็มาพูดกันถึงตัวเต็มนะครับของมหาศึกคนชนเทพในตอนที่ ห้าสิบแปด นั่นเองก็เรียกได้ว่าขออภัยในความล่าช้าด้วยนะครับ เดี๋ยวในตอนที่ ห้าสิบเก้า เนี่ยจะรีบมาให้เร็วกว่านี้เลย ซึ่งอันนี้เนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่ามีภารกิจเยอะมากเลยอ่ะเดี๋ยวติดนู่นติดนี่ติดนั่นก็เลยไม่ได้อัดสักทีนะครับ ก็ในที่สุดวันนี้ก็ได้อัดเนี่ยก็ต้องขออภัยทุกคนเป็นอย่างยิ่งเลยนะที่ผมช้าขนาดนี้นะครับ โอเคนะครับผมเรามาเริ่มฟังกันเลยดีกว่านะครับกับตอนที่ ห้าสิบแปด ฉบับเต็มนั่นเอง เรียกได้ว่าต่อจากตอนที่ ห้าสิบเจ็ด เลยนะครับผมหลังจากที่ตัวของจินซีเนี่ยได้ถูกตัวของเฮดิสโจมตีไปแล้วก็ได้เห็นแล้วนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยจินซีไม่ได้ตาบอดนะครับผมเขาได้โชว์ดวงตาให้เราได้เห็นแล้วและในตอนนี้เนี่ยเขาก็ได้ลืมตาพร้อมสู้แล้วนั่นเอง ซึ่งเรียกได้ว่าตัวของเฮดิสเองเนี่ยก็ได้พูดกลับไปเมื่อเห็นจินซีเนี่ยลุกขึ้นมาและตั้งท่าพร้อมจะต่อสู้อีก นี่แกโดนการโจมตีของฉันไป แล้วยังยิ้มได้อยู่อีก แต่ฉันเองก็ไม่ได้คาดหวังว่าฉันจะเจออะไรที่อ่อนแอกว่านี้หรอก ในตอนที่ต้องเผชิญหน้ากับราชาแห่งมนุษย์อย่างแก ตัวของเฮดิสเองนะครับผมได้พุ่งเข้ามาโจมตีตัวของจินซี่อีกรอบหนึ่งนะครับผมเรียกได้ว่าโจมตีแบบรัวๆกันเลยนะครับด้วยการเอาสองง่ามเนี่ยแทงเข้ามาแบบรัวๆนะครับผมแต่ดูเหมือนว่าตัวของจินซี่เนี่ยนะครับยังพอที่จะหลบได้อยู่นะแต่ในการหลบหลีกนั่นเองเนี่ยก็ได้สร้างบาดแผลเล็กๆน้อยๆให้กับตัวของจินซีด้วย ซึ่งเรียกได้ว่าตัวของเกลเนี่ยเมื่อได้เห็นการโจมตีเนี่ยนะครับผมก็เห็นได้อย่างชัดเจนแหละว่าจินซีเนี่ยต้องตั้งรับอย่างเดียว แสดงว่าการโจมตีของเฮดิสที่โจมตีมาก่อนหน้านี้เนี่ยมันได้ผล แล้วก็เรียกได้ว่าส่งผลกระทบกับตัวของจินซีเป็นอย่างมาก แต่บุญฮิวก็ได้ตอบกลับไป ว่าจินซีน่ะกำลังรออยู่ต่างหากล่ะ รอโอกาสที่เขาจะได้ใช้ท่านั้นอีกครั้ง และเหตุการณ์ของเราก็ตัดกลับมาที่การต่อสู้ระหว่างเฮดิสกับตัวของจินซี่ต่อ ซึ่งเรียกได้ว่าเฮดิสก็แทงรัวๆรัวๆเลย แต่ดูเหมือนว่ามันจะไม่ได้ส่งผล damage รุนแรงเนี่ยให้กับจินซีได้นะครับจนสุดท้ายเฮดิสเนี่ยได้ดึงสองง่ามกลับมาแล้วก็ได้เลื่อนมือเนี่ยไปอยู่ตรงปลาย ด้านที่เป็นปลายของสองง่ามด้านแหลมเลยนะ เพื่อที่ใช้ท่าเดิมอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับผมนั่นก็คือท่า Persephone Titan เอาสิ ลองกันดูสิ ลองกันท่าโจมตีของฉันดูเดี๋ยวนี้ และจากนั้นเองเนี่ยตัวของเฮดิสก็ได้ใช้ Persephone Titan ลงจริงๆอีกรอบหนึ่งนะครับจินซี่เองไม่มีทางเลือกนะครับผมนอกจากต้องบล็อกการโจมตีนี้อย่างเดียวเท่านั้นนะยังไงก็ต้องกันเอาไว้ให้ได้นะครับผมตัวของเฮดิสเนี่ยก็ใส่แรงลงมาอีกใส่แรงลงมาอีกเรื่อยๆนะครับเอามืออีกข้างหนึ่งเนี่ยเข้ามากดลงไปเลย ตัวของจินซี่เองเนี่ยก็เรียกได้ว่ามือสั่นกันเลยทีเดียวนะครับผมแต่ดูเหมือนว่านะครับในตอนนั้นเองเนี่ยดวงตาของจินซี่จะมีดวงดาวนะครับผมผุดขึ้นมาเป็นเนตรแห่งดาราจินซี่เองแม้ว่าจะรับการโจมตีอยู่เขาได้สูดอากาศหายใจไปเต็มปอดและยิงลูกบอลอากาศออกมา ซึ่งเรียกได้ว่าเฮดิสที่กำลังอัดแรงลงไปเนี่ยพอเจอลูกบอลอากาศเข้าไปเนี่ยนะครับผมจู่ๆเขาก็รู้สึกถึงอะไรบางอย่างได้ แรงแรงของข้าหายไปแล้วจากนั้นเองนะครับผมจินซีเองเนี่ยก็ได้ใช้จังหวะนั้นนะครับผมในการพลิกมือตัวเองมาจับสองง่ามและยกสองง่ามขึ้นเสียบตัวของจินซีขึ้นมาไม่ได้เสียบแบบทะลุนะแบบเสียบแบบงัดงัดตัวให้มันแบบเข้าล็อกพอดีแล้วก็ยกขึ้นมาเลยนะครับผมจากนั้นก็ทุ่มตัวของเฮดีสเนี่ยลงไปเลือดกระอักออกมาเลยครับโดยในระหว่างการทุ่มเนี่ยก็ได้ใช้ท่าในการที่จะเปลี่ยนเทพศาสตราตัวเองให้เป็นชิวโยโหมดเกราะนั่นเองนะครับผมจากนั้นเองเนี่ยนะครับเมื่อได้ทีแล้วเนี่ยตัวของเฮดีสพลาดท่าไปแล้วนะครับตัวของจินซี่หันหลังกลับมาพบว่าควันขโมงไปหมดเลยแต่ตัวของเขาก็ไม่รีรอที่จะใช้โอกาสนี้ให้คุ้มนะไหนๆก็ได้ช่องโจมตีมาแล้วก็เรียกได้ว่าพุ่งไปหมายจะเผด็จศึกในทันทีครับแต่ในตอนที่จินซีของเราเนี่ยพุ่งไปนั้นก็กลับเจอเฮดีสเนี่ยแทงสวนกลับมาแต่โชคยังดีที่ตัวของจินซีเนี่ยหลบได้ทันพอดีนะครับผมแล้วจากนั้นเองเนี่ยนะครับเราก็จะได้เห็นเลยว่าเฮดีสเนี่ยนะครับผมมีแผลเกิดขึ้นที่อกเนี่ยจนเรียกได้ว่าดูจะเป็นอาการบาดเจ็บที่ค่อนข้างหนักเลยตัวของเฮดีสเองก็มัวแต่ครุ่นคิดว่ายังไงกันทำไมทำไมมันถึงเปลี่ยนทิศทางของการโจมตีของข้าได้ล่ะซึ่งในตอนนั้นเองเนี่ยตัวของจินซี่หันมานะครับผมแล้วก็เรียกได้ว่าจู่ๆก็เกิดอาการบาดเจ็บขึ้นมาเลยนะครับผมซึ่งนั่นน่าจะเป็นผลจากการใช้ดวงตาของเขาเนี่ยมากเกินไปตัวของเฮดีสยังงงอยู่นะครับผมแต่ตัวของจินซีเนี่ยก็กัดปากทนความเจ็บปวดเอาไว้ได้เอาล่ะเรายังไม่จบกันหรอกตอนนี้จินซีเองตั้งท่าพร้อมที่จะเข้ามาซัดต่อนะครับผมและในช่วงเสี้ยววิต่อมาเนี่ยจินซีก็เข้ามาซัดตัวของเฮดีสเลยเอาละนะราชาแห่งนรกซึ่งเรียกได้ว่าตัวของจินซีเองเนี่ยพุ่งเข้ามาเฮดีสก็ต้องตอบรับสิครับผมก็เรียกได้ว่าตัวของเฮดีสเนี่ยก็แทงสวนกลับมานะครับแต่ในระหว่างที่กำลังง้างมือเนี่ยกำลังจะแทงอยู่จินซีก็อ้าปากอีกครั้งหนึ่งแล้วก็พ่นลูกบอลลมออกมาและทันทีที่ลูกบอลลมเนี่ยนะครับผมได้กระทบกับตัวของเฮดีสที่ด้านอกขวาเนี่ยครับเฮดีสเองเนี่ยก็รู้สึกถึงแรงของเขาที่หายไปอีกครั้งและถูกจินซีเนี่ยพุ่งเข้ามาเฮดีสพยายามจะโจมตีไปแต่จินซีหลบได้อย่างง่ายดายและใช้กรงเล็บเนี่ยนะครับผมเปลี่ยนชื่อโยเป็นร่างหอกนะครับแล้วก็พุ่งเข้ามาซัดตัวของเฮดีสเข้าไปเต็มๆเฮดีสโดนการโจมตีแบบเต็มๆไปเลยนั่นเองนะครับผมเรียกได้ว่าเฮดีสเนี่ยก็กระเด็นไปไกลอยู่เหมือนกันนะครับแล้วก็เรียกได้ว่าเหมือนกระจุกขึ้นมาเลยพบว่าตัวของเขาเนี่ยได้เกิดแผลอยู่ที่ทางท้องด้านขวาด้วยนะครับมีเลือดเนี่ยพุ่งออกมากันเต็มไปหมดเลยมีรอยการจู่โจมที่ดูเหมือนจะเผาไหม้เนื้อของเฮดีสทะลวงเข้าไปด้วยทางด้านกองเชียร์มนุษย์เนี่ยก็ดีใจกันใหญ่เลยนะครับผมแต่ดูเหมือนว่าทางฝั่งของเทพเนี่ยก็จะเริ่มวิตกกังวลกันหน่อยนึงแล้วนะครับแม้แต่ตัวของเฮอร์มิสเองเนี่ยก็ยังยอมรับเลยนะครับว่าตัวของจินซีเนี่ยมันไม่ได้คนธรรมดาเลยทันใดนั้นเองเนี่ยซุสเองนั้นก็ได้โผล่เข้ามาดูการแข่งขันนี้ด้วยและในขณะที่เทพกรีกคนอื่นเนี่ยเริ่มจะเห็นความโหดของจินซีแล้วตัวของซุสกลับบอกไปว่าลองดูสิเฮดีสเองเนี่ยมันก็ได้เจอกับอะไรบางอย่างได้มองเห็นอะไรบางอย่างแล้วล่ะซึ่งเหตุการณ์เนี่ยก็ตัดไปที่การต่อสู้นะครับผมซึ่งดูเหมือนว่าเฮดีสนั้นจะรู้ถึงเคล็ดลับของพลังของจินซีแล้วข้าเห็นแล้วล่ะ ข้าเห็นแล้วมันคือลมหายใจของเจ้าเจ้าได้ใช้ลมหายใจของเจ้าในการโจมตีและลมนั่นมันได้เข้ามายังจุดสำคัญของพลังของข้ามันทำให้พลังของข้านั้นไหลเวียนอย่างผิดปกติไปหมดช่างน่าประทับใจยิ่งนักสำหรับพลังของแค่ลมเป่าของเจ้าซึ่งตัวของจินซีก็บอกกลับมาว่าข้าน่ะเห็นทั้งหมดนั่นแหละข้าเห็นดวงดาวทั้งหมดในตัวเจ้าและเราก็ได้รู้นะครับว่าเนตรดาราของจินซีเนี่ยนะครับผมมันเปรียบเสมือนเนตรสีขาวเลยนะครับเรียกได้ว่ามองเห็นจุดไหลเวียนของพลังนั่นเองนะครับแต่ดูเหมือนว่าในตอนนี้เองเนี่ยแม้ว่าเนตรนี้นะครับผมจะเห็นจุดไหลเวียนของพลังเนี่ยแต่สังเกตที่หน้าของจินซีมันดูจะมีเส้นเลือดเนี่ยขึ้นมาเต็มหน้าไปหมดเลยนะครับผมเรียกได้ว่าเนตรนี้เองก็สร้างความลำบากให้กับเจ้าของเนตรเหมือนกันนั่นเองนะครับแล้วจากนั้นเองเนี่ยเหตุการณ์ก็ตัดมาที่เหล่านักดาบของมนุษย์นั่นเองครับผมซึ่งเรียกได้ว่าโคจิโร่เองเนี่ยก็นั่งอธิบายพลังนี้ให้กับคนอื่นๆได้รู้ว่าสิ่งมีชีวิตเนี่ยจะมีพลังชี่อยู่นะครับซึ่งถ้าเปรียบแบบเนตรสีขาวก็คือพลังแบบจักระอะไรแบบนี้นะครับผมเป็นพลังเหมือนลมปราณที่ไหลเวียนนั่นเองแล้วถ้าไอ้พวกจุดพลังนั้นน่ะถูกแบบโจมตีเอาไว้อะแบบโอ้โหพลังชี่เนี่ยก็จะปั่นป่วนไปหมดเลยซึ่งมันก็คือเทคนิคที่จินซีได้ใช้ในการที่ทำให้ตัวของเฮดิสนั้นอ่อนแอลงแต่เรียกได้ว่าสิ่งที่จินซีทำได้เนี่ยนะครับผมมันน่าประทับใจเป็นอย่างมากเลยเพราะโคจิโร่บอกถ้าปกติแล้วอ่ะอุ้ยแค่หายใจลดมันเนี่ยมันก็สามารถทำให้แบบการไหลเวียนเนี่ยมันผิดเพี้ยนได้แล้วถูกไหมมันคงจะเป็นเรื่องง่ายมากๆถ้าทำกับเป้าหมายที่อยู่นิ่งๆแต่ในกรณีนะครับผมของเป้าหมายที่มันขยับเนี่ยไม่ใช่แค่เป้าหมายจะขยับนะแต่จุดสำคัญพวกนี้เนี่ยก็จะขยับไปด้วยนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยแค่จะแบบหาจุดให้ได้อะก็ยากแล้วนะครับผมแต่จินซีดูเหมือนว่าเขาจะมีวิธีที่จะสามารถทำให้เขาเนี่ยโจมตีไปยังจุดสำคัญเหล่านี้ได้และเมื่อโอคิตะที่เป็นนักดาบฝ่ายมนุษย์เนี่ยโอ้โหนั่งฟังความเทพของจินซีเนี่ยก็แบบประทับใจเป็นอย่างมากและอยากจะลองต่อสู้กับจินซีบ้างเหลือเกินนะจากนั้นเองเนี่ยนะครับผมเหตุการณ์เนี่ยก็ตัดมาที่ฝั่งของบรุนฮิลนะที่ก็กำลังอธิบายแบบเดียวกันเลยเนี่ยนะครับให้กับตัวของเกลได้ฟังนะครับผมแล้วจากนั้นเองนะครับเหตุการณ์ก็ตัดมาที่การต่อสู้นะครับผมที่ดูเหมือนว่าตัวของจินซีเนี่ยจะได้เปลี่ยนท่าชื่อโยนะครับผมเป็นโหมดหน้าไม้แล้วนั่นเองนะครับแล้วจากนั้นเนี่ยนะครับผมก็เตรียมตัวเลยครับที่จะเข้าไปซัดกับตัวของเฮดิสต่อแต่ในตอนนั้นเองเกลก็ได้พูดขึ้นมาว่าแบบเฮ้ยถึงแม้ว่าจะฟัง concept ของพลังของจินซีไปแล้วเนี่ยถึงจะแม้จะยังไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ก็เถอะแต่มันดูเจ๋งมากเลยนะแต่เดี๋ยวก่อนว่าถ้าตัวของจินซีฮ่องเต้สามารถเห็นดวงดาวพวกนั้นได้แล้วทำไมจินซีต้องปิดตาตั้งแต่แรกด้วยล่ะบรุนฮิลเองก็เลยได้ตอบขึ้นมา เมื่อผู้ชายคนนั้นได้รับพลังอันวิเศษนี้มาเนี่ยเขาก็ต้องเสียอะไรบางอย่างไปเป็นข้อแลกเปลี่ยนยังไงล่ะนั่นแหละคือความหมายของการเป็นมนุษย์และเมื่อเราได้ตัดกลับไปที่จินซีอีกครั้งเนี่ยเราก็จะได้เห็นเขาเนี่ยยืนมาพร้อมสู้ก็จริงนะครับแต่รูปการของเขาเนี่ยดูไม่ดีนักสักเท่าไหร่ซึ่งเฮดิสเองเนี่ยกลับยืนขึ้นมาและพร้อมสู้มากกว่าซะอีกเป็นอะไรกันล่ะราชาแห่งมนุษย์ซึ่งเกลเองก็ตกใจ มันกำลังเกิดอะไรขึ้นกับจินซีกันแน่ ดูเหมือนว่ารอยแผลที่จินซีเนี่ยได้แทงเฮดีสไปนะครับผม ในตอนนี้เองเนี่ยในจุดเดียวกับตัวของเฮดีสเองอ่ะเขาเองอ่ะก็มีบาดแผลเกิดขึ้นมาเหมือนกันนั่นเองนะครับผมอยู่บริเวณช่วงท้องที่เดียวกับเฮดีสเลย ตัวของจินซีนะครับก่อนที่จะได้เข้าไปซัดเนี่ยก็ได้พูดขึ้นมา นี่แหละคือสาเหตุยังไงล่ะ ว่าทำไมฉันถึงเกลียดที่จะต้องสู้ด้วยดวงตาคู่นี้ เฮ้ย เจ็บจริงๆเลยเว้ย แล้วจากนั้นนะครับผมการต่อสู้เนี่ยก็เตรียมที่จะซัดกันต่อนะครับ แต่ดูเหมือนว่าเราจะต้องรอดูตอนหน้าซะแล้ว เพราะว่ามหาศึกคนชนเทพในตอนที่ ห้าสิบแปด ฉบับเต็มได้จบลงเพียงเท่านี้เลยครับ หากท่านผู้ชมนั้นอยากได้เรื่องราวไหนหรือว่าอะไรยังไงอีกเนี่ยก็คอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลย ยังไงในวันนี้นะครับหมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบายครับ สวัสดีครับ ขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Manga World นะครับ